หนึ่งร้อยบาทจะได้ตุ๊กตาเปล่ามาดู อันนี้เขาจะมีที่ใส่แบงค์อย่างนี้นะ
อ้าว
ไม่เอาเงินเหรอทำไมอ่ะ เออเงินขึ้นอย่างนี้กดเลยเหรอ โอ้ได้สิบสองเหรียญเหรอสอง สี่ หก แปด สิบสองเป็นเหรียญแบบนี้ เป็นเหรียญแบบนี้ เดี๋ยวเรามากดทีละตู้เลยไหม เดี๋ยวอันนี้คืออะไรไม่รู้อันนี้คืออะไร
กาฟิลเหรอ
ใช้เท่าไหร่อ่ะดูยังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะลองหยอดดูก่อนแล้วกันนะ เล่นได้เลยไหม อ้าวได้เลย มันกดได้เลย เดี๋ยวพี่เท่จะเอาตัวนี้แล้วกันตัวสีเหลือง ไกลขนาดนั้น
เห็นอยู่
เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม เนี่ยได้ เฮ้ยได้จริง
ได้อยู่
แม่งเอ้ยมันร้อนนะ ไปอีกตู้หนึ่ง
นี่นี่ใส่ชิชูปะ
เอ้ยน่ารักอ่ะเอาเลยไหม เอาโหแต่ก็คีบยากเหมือนกันเนาะมันติดเนาะ อันนู้นได้ไหม อันนู้นไม่ได้อ่ะ อ่ะดูนี้ดูนี้ ดูนะวิธีการอ่ะมันต้องแบบพี่ เฮ้ยดูพอดีปุ๊บเข้าไปนั่นไงไม่ได้เลย มาเรากดทุกตู้ไปเลยนะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าได้ก็เอา กดบันทึกอยู่ป่ะ ขอนะ เฮ้ยพอดีอย่างเงี้ยเขาเรียกพอดีล็อกเลย
พอดีแต่ว่ามันปล่อย
<laughs> นิดเดียวเองอะ เอาดูอันนี้ เอานะ ลองเอาตัวไกลๆไหม ไม่ได้เนาะ มันได้เปล่าวะ เฮ้ยลงล็อกพอดีขึ้น ขึ้นอย่าหล่นนะ
ตัวหนักไปหน่อย
มันหลอกเราหรือเปล่าวะ มา
สีฟ้า
เอาสิวะ
สีเหลืองไหม
ไกลแล้วป่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันก็คีบตรงหัว ไม่ได้ว่ะมันติดว่ะเบลต้องสีฟ้า มันต้องคีบหัวหรือคีบตูดวะ คีบตูดแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
มันหลอกเราปะเนี่ยแบบว่ามันขึ้นทุกตัวเลยอ่ะแต่ไม่ได้เลยสักตัว อันนี้อะไรเทเลทับบี้
ปิกาจูเหรอ
เสียงได้อยู่ใช่ไหม สีเขียวต้องมา งานเขียวต้องมา เขียวแบบเสื้อพี่ต้องได้ ทุบเข้าไป เออหล่นอีกแล้วครับผม มาดูหมู นี่เราเอาทุกอันเลยนะเนี่ย ไม่ได้เลยสักอันเลยนะ เอาสีนี้สีนี้สวย
สีนั้นก็
แต่มันติดขอบไง
เกือบอาจจะเกย
เออลองไหมล่ะ
ลอง
เผื่อมันใกล้เผื่อมันใกล้ ได้เหรอวะเบล
อันนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ยไม่ได้ ตัดก่อนตอนนี้เหลือเหลืออีกห้าเหรียญ ต่อเลย มาดูแมวต่อ ผมได้อยู่แล้ว ทุกคนฮะ เดี๋ยวเราจะเอาแมวเลย เอาแมวไปเลี้ยง มาดี
มันเบาน่าจะไม่หลุดปะ
เฮ้ย แม่งเอ้ย ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง อันนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรมีชื่อปะ
ไม่รู้
มีใครรู้บ้างว่าตัวการ์ตูนอันนี้ชื่ออะไรฮะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเลยนะที่ไม่รู้ พูดไปดิ ได้สักตัวเถอะนะ
เฮ้ย
เย้ ได้ว่ะเถอะนะ
เฮ้ย
เย้ ได้ว่ะ เขินเลย คนมองเยอะ
เหลือกี่ตัวเอ้ยเหลือกี่
เหลืออีกสามเหรียญ
นี่อันนี้
เดี๋ยวเราขอลองตู้นี้ก่อน อันนี้คือตัวอะไรไม่รู้นะ
เคยดูการ์ตูนมันอยู่แต่จำไม่ได้
ตัวนำโชค อย่างน้อยเราก็ได้แล้วนะ ร้อยหนึ่งเราได้ตัวหนึ่งแล้ว อย่าบอกนะ เฮ้ยโหถ้าหล่นแรงอีกนิดนึงนะมันไม่ได้ว่ะขอลองกระเป๋าหน่อย
ไปนั้นมา
ต้องไปต้องไปไกลๆหน่อย
เวียงเลย
เออ ตอนนี้เราเหลืออีกเหรียญหนึ่ง เราได้ตัวแล้วเราต้องได้กระเป๋าด้วย นี่เรากดทุกตู้เลยนะ ไปสิครับผม เฮ้ย
เฮ้ย
มันเกี่ยวอ่ะ อย่าหลดแม่งเอ้ย หลอก เหลืออีกเหรียญหนึ่งเราจะไปไหนดีอะ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งเหรียญเราจะ
ไปไปอันนี้ไหม
เอาตัวที่อยากได้เบลอยากได้อันไหน เบลอยากได้ตัวไหนไปก่อน
เราอยากได้ตัวนู้นสีฟ้า
ตัวสีฟ้าอะไรสีฟ้า เดี๋ยวก็จับ เบลบอกว่าเบลอยากได้สีฟ้านะ กดเร็วไปเหรอ คือหนึ่งร้อยบาทกดได้มาหนึ่งตัวทุกคน เฮ้ยคุ้มทุนอยู่นะเนี่ย น่ารักถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะอยากให้มากดตุ๊กตาแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์มาบอกด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปละ น่ารัก